โลกโซเชียลกันญาติบางคนเขาเขาไม่ต้องการให้ใครรับรู้นะ เขาไม่ต้องการให้ใครรับรู้ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อผมไม่ผม บอกร้อยเวรไม่ให้ประกันตัวนะ
เออ
มาลูกพี่
เก่งแล้วเว้ย
มาลูกพี่มา
มันมีด่านเว้ย
มาลูกพี่มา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 
น้องต้องยอมเลย
เชิญครับเชิญเชิญลูกพี่มา
แต่ตำรวจดักไว้
ขึ้นแต่บนขึ้นแต่บน
ไม่เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บรถก่อน
เออเดี๋ยวตำรวจเขาเก็บให้
แต่ต้องเก็บให้
เดี๋ยวตำรวจเขาขับให้มา
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอคุย
เออขึ้นแต่บนครับขึ้นแต่บน
นี่ตอนนี้พี่ให้ความร่วมมือนะครับถ้าจะประ
นะ
ครับผมให้ความร่วมมือครับ
กันตัวผมต้องไปประกันที่โรงพัก
เออขึ้นแต่บนเลยครับขึ้นแต่บนก่อน
คุยเลย
เดี๋ยว ผมขอ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้โทรศัพท์พี่เอาโทรศัพท์ให้
ไป
โทรศัพท์พี่นี่ใช่ไหม
ไปขึ้นแต่บน
พี่โทรแจ้งญาติหรือแจ้งยังไงทราบก่อนนะ
ขึ้นแต่บนขึ้นแต่บน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นไปข้างบนนะครับไปคุยข้างบนก็ได้
พี่ไม่ขึ้นผมไม่ขึ้นพี่นะครับ
แรกเลย โอ้โหเชื่อ
เออ
ต้องจับกุมเลย
มาขยับเข้าไปอีกน้องขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
แรกเลย
ขยับเข้าไปอีก
ชื่ออะไรบุญอะไรนะ บุญอะไรนะครับ
ขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีกน้องน้องขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
บุญเสียง
ขยับเข้าไปอีก
บุญเนียง
ขยับเข้าไปอีก เราขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปสุดต้องเลย ขยับเข้าไปอีก
ก็เดี๋ยวเขามาส่งแล้วเดี๋ยวเคลียร์แล้วเขาส่ง เอ้ยไม่จ่ายแล้วติดคุกแค่นั้นแหละกลัวอะไร พี่ผมติดคุกมาเนี่ย
ติดครับถ้าเกิดไม่ประกันตัว
โอเคผมติดคุก
เออถ้าเกิดไม่ประกันตัวก็ติดนอนสองวัน เนี่ยส่งรูปไปให้ใครดู
นะ นอนสองวันนะ
น้องเอามานี่มานี่มานี่
นอนสองวันนะพี่
ลูกพี่ ไอ้คนนี้จับนะจับเลยนะ
ใช่ครับ
มันส่งส่งไปแล้วส่งรูปไปแล้ว
ไม่ใช่ผมผมตบลุงตบเมียครับ
ที่เขาบอกอยู่คือว่า ที่เอาไปถ่ายรูป
เออ
โอ้ผมตบเมียจริงครับ
นะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว พี่อ่ะ
เอางี้
ไม่เป็นไร
อ่ะ
พี่ไปนั่งข้างบนใจเย็น
ไม่
อ่ะผมผมนั่ง
อันนี้